เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า Pixel Art ที่ดีเนี่ยควรจะมีอะไรกันบ้าง เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีภาพในหัว แต่อธิบายกันไม่ถูกใช่ไหมครับ อาจจะบอกได้ว่าสวยหรือว่าไม่สวย หรือว่าเฉยๆ แต่ผมบอส Pixel Art ที่น่ารักของทุกคนจะมาดูกันว่า Pixel Art นั้นมี detail อะไรมากกว่าที่คุณคิด และก่อนจะไปเริ่มกันตอนนี้ช่องของเรามีส่วนลดแอป pixquare เป็นของตัวเองแล้ว เพียงแค่กดดาวน์โหลด จากนั้นใส่โค้ด bozz เท่านี้ก็จะได้รับส่วนลด สองร้อย บาทสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มต้นวาด Pixel Art นะ นอกจากจะได้ส่วนลดแล้วก็ยังเป็นส่วนช่วยในการสนับสนุนผมด้วย หรือว่าทำได้ฟรีๆเพียงแค่กดไลค์และ Subscribe ให้กันได้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่ามาเริ่มกัน และสิ่งสำคัญในการวาดพิกเซลเลยก็คือ ภาพต้องดูรู้เรื่องก่อน สิ่งนี้สำคัญมากๆ สิ่งนี้อาจจะฟังดูแปลกในทีแรก แต่ว่าในการวาด pixel art ที่มีสเกลพิกเซลน้อยมากๆ การที่จะวาดออกมาให้ดูออกว่าเป็นอะไรนั้นก็แอบยากไปสักนิดนึง ซึ่งเราในฐานะนักวาดจึงต้องตีความภาพออกมาจากสิ่งที่เราเห็น ให้กลายเป็นภาพขนาดเล็กในแบบขนาดพิกเซล ผมจะยกตัวอย่างเป็นสุดยอดตัวละครคลาสสิกตลอดกาลอย่างมาริโอในปี หนึ่งเก้าแปดห้า และแน่นอนว่าไม่ใช่สาว waifu สุดเซ็กซี่หรือว่าตัวละครกล้ามล่ำๆ แต่คือคุณลุงนักประปาหนวดเฟิ้มๆของเรานั่นเอง นี่คือสุดยอดการออกแบบตัวละครในยุคนั้นเลย ด้วยเทคโนโลยีที่จำกัดแต่ยังออกแบบตัวละครที่ iconic และน่าจดจำได้ขนาดนี้ เทคนิคที่เขาใช้ในการออกแบบตัวละครให้โดดเด่นนั่นก็คือการออกแบบ silhouette หรือว่าเงารูปให้ออกมาชัดเจน ที่ชัดเจนมากๆขนาดที่ว่าเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นใคร จะอยู่ในขนาดพิกเซลที่เล็กมากๆ สิ่งนี้ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย เรียกว่าเป็นพื้นฐานในงานออกแบบดีไซน์ตัวละครในปัจจุบันเลยทีเดียว และเทคนิคที่สองของเขานั่นก็คือการเลือกใช้สีที่เข้าใจง่าย นั่นก็คือสีแดงและก็สีเขียว เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตัวละครมาริโอของเรานั้นจะโดดเด่นออกมาในทุกๆฉากที่เราเล่น เพราะเปิดมาด้วยฉากแรกที่เป็นฉากเปิดกว้าง ท้องฟ้าสีเดียวกันกับตัวของเสื้อมาริโอเลย กลับกันในฉากท่อที่เราเลือกที่จะลงไปก็จะไม่มีสีที่เป็นเฉดเดียวกันกับตัวละครของเรา หรือแม้แต่ในฉากของปราสาทที่เป็นตัวร้ายของเราอย่างบราวเซอร์ ซึ่งเป็นฉากสุดท้ายและเป็นฉากที่สำคัญมากๆเลยเลือกที่จะใช้ฉากให้เป็นแบบเรียบง่าย สีขาวดำ และเน้นสีสันไปที่ตัวละครหลักอย่างมาริโอ และบอสอย่างบราวเซอร์ ทำให้ตัวละครนั้นไม่กลืนกันไปกับฉากหลัง ที่ในเวลาถัดมาก็จะมีการปรับตัวละครให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้คู่สีแดงกับสีน้ำเงินที่สดใส เข้าถึงเด็กๆได้ง่าย และก็มีความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น และด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้น เกมต่างๆก็ทยอยกันออกมา ดีบ้าง แย่บ้าง แล้วทำไมในยุคปัจจุบันนี้ที่เกมต่างๆนั้นสมจริงจนแทบจะแยกไม่ออกอยู่แล้วว่า อันไหนอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง หรือว่าอันไหนอยู่ในโลกของเกม การ render ภาพ ทรี ดี สวยๆกันได้ทั่วไปที่บ้านแล้วเนี่ย แล้วทำไมเราถึงยังมีความจำเป็นที่จะต้องวาดภาพในแบบ Pixel Art กันอยู่ ถัดมาที่ยุคปัจจุบันกันหน่อยอย่าง Stardew Valley ที่เกิดก็ไม่ปัจจุบันเท่าไหร่อะนะ เพราะว่าเกมนี้มันออกมา เก้า ปีแล้ว แต่เกมก็ยังมีอัปเดตมาอยู่เรื่อยๆ แม้จะพัฒนาอยู่คนเดียวก็เถอะ นับว่าเป็นปัจจุบันแล้วกัน ถึงแม้ว่ามองในทีแรกอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่น แล้วก็ดูเหมือนเหมือนกับเกม Pixel Art ทั่วไปในท้องตลาด มันก็แค่ช่วงแรกที่คุณเห็นมันเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดื่มด่ำไปกับเกมนี้ ดำดิ่งลึกลงไปในบรรยากาศ cozy สบายๆ เสียงเพลงเพราะๆ พร้อมกับฝักบัวรดน้ำในมือ เมื่องานภาพ เกมการเล่น และเสียงเพลงมาประกอบเข้าด้วยกัน มันก็ไม่แปลกเลยที่จะทำให้คนเล่นอย่างเรานั้น เล่นเกมนี้กันได้แบบลืมวันลืมคืน และสร้างกระแส hype มากๆในหมู่เกมอินดี้เลยทีเดียว แม้งาน art style นี้จะถูกเลือกมาเพราะข้อจำกัดของจำนวนงานที่ผู้พัฒนาต้องแบกรับ แต่เขากลับเปลี่ยนจุดนี้ออกมาให้กลายเป็นจุดเด่นได้เป็นอย่างดี แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าไม่ใช่ Pixel Art มันก็อาจจะไม่ให้ความรู้สึก Nostalgia ที่ดึงดูดเหล่าเด็กหนวดให้กลับมาเล่น และดีพอที่จะบอกต่อให้กับคนรุ่นหลังๆ ให้มาสนใจในเกม หรือว่างาน art ในสไตล์แบบนี้ได้ แล้วมันดีในขนาดที่ว่ามีคนใน community ไปวาดตามๆกัน เป็น art style ในแบบ Stardew Valley เลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆชอบเกมไหนกันบ้างเรามาแชร์ให้ฟังกันหน่อยนะ และก่อนที่จะกลายเป็นช่องรีวิวเกมไป บางที Pixel Art ที่ดีสำหรับผมก็แค่ อะไรที่เราชอบมันเฉยๆ อาจจะดูแล้วชอบ เพื่อนแนะนำมาให้เราน่าสนใจ หรือว่าไปเจอมันโดยบังเอิญ เหมือนกับ เอ็ม วี ใหม่ของซูโตมาโยที่เพิ่งลงคลิปในขณะที่ผมตัดต่อคลิปนี้อยู่นั่นเองทำให้ตัวผมนั้นตกหลุมรัก เอ็ม วี นี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ดู เพียงเพราะแค่ว่ามี Pixel Art อยู่ใน เอ็ม วี ในตอนนั้นเพลงมันทำหน้าที่แค่ผ่านหูผมไปครับ ในขณะที่ดวงตาก็กำลังดูอย่างอิ่มเอมใจว่าเขาใช้เทคนิคอะไรบ้าง แล้วก็พอคิดเป็นในใจว่าดีจังเลยนะ ที่ยังมีคนให้ความสนใจใน art style แบบนี้อยู่ และแน่นอนแค่การที่มีนักร้องที่เราชื่นชอบนั้น มาชอบในงานแบบเดียวกับเรา บางทีแค่นี้มันก็ให้ความหมายอะไรกับเราได้แล้วเหมือนกัน นั่นทำให้ผมตัดสินใจได้อย่างไม่ยากเย็นเลยว่า Pixel Art งานนี้นั้นมันดีสำหรับผม บางครั้งมันก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ และอย่างที่เราเห็นกันว่า Pixel Art ที่ดีนั้นไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่ามันจะต้องเป็นงานที่สวยที่สุด มีคนทั้งโลกจดจำได้ หรือว่าทำเงินได้มากแค่ไหน บางครั้งความหมายของงานนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเรา เพราะศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดครับ เลือกในสิ่งที่คุณชอบ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลร้อยแปดพันเก้าหรือเพราะแค่เราชอบมัน อย่ารอให้ใครมาบอกว่าอะไรดีหรือไม่ดี แต่เป็นตัวเราเองเนี่ยแหละครับที่จะเลือกที่จะชอบผลงานนั้นจริงๆ และไม่ยอมให้ใครมาตัดสินใจแทนตัวเองได้ และนี่คือความหมายของศิลปะที่ดีของผม เอาล่ะ เมื่อกี้แอบเว่นเวอร์ไปซะหน่อย แล้วมาถึงที่ตัวผมเองแล้วแหละว่า Pixel Art ที่ดีนั้นสำหรับผมควรมีอะไรบ้าง พูดแบบนี้อาจจะเข้าใจยาก Pixel Art ที่ดีสำหรับผมในฐานะที่เป็นคนวาดมันขึ้นมาคืออะไร อาจจะมองได้หลายมุม แต่ผมขอมองมุมที่ผมวาดให้ตัวเอง มีความสุขกับภาพเล็กๆของตัวเอง Pixel Art ที่ดีสำหรับผมก็คือ Pixel Art ที่เราได้วาดแล้วก็สนุกไปกับมัน ได้เรียนรู้อะไรสักอย่างจากรูปที่เคยวาดลงไปแล้ว และนำมาปรับใช้ในภาพนี้ให้ดีขึ้น และภาพนั้นก็ต้องเต็มที่ที่เราจะได้วาดมันออกมาด้วย ผมชอบงานของผมมากเลยครับ เอ่อ ส่วนใหญ่อะนะ เพราะถ้าให้บอกว่าผมชอบทุกงานเท่ากันหมดก็คงจะแอบโกหกไปซะหน่อย เพราะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มีบางงานที่เราไม่ได้ชอบมันขนาดนั้น แต่เรายังวาดใหม่ได้ครับ เหนื่อยก็แค่พัก สำหรับตัวผมที่เป็นนักวาดภาพมาก่อน ผ่านการฝึกฝน วาดภาพ แล้วก็หมดไฟ อยู่ประมาณ สองสาม รอบแล้วเนี่ย จนผมได้มาพบเจอกับ Pixel Art ที่ทำให้ผมกลับมาสนุกกับการวาดรูปอีกครั้ง แล้วผมก็อยากจะให้งานวาดของผมนั้นจุดประกายอะไรบางอย่างให้กับใครสักคนหนึ่งได้บ้าง อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนลองดูครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เพราะสำหรับ Pixel Art ที่ดีสำหรับผมแล้วคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนหนึ่ง หรือถ้าอยากลองวาดภาพสไตล์ผมดูก็จะมีคลิปเก่าๆอยู่ในช่องแล้วนะ และขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจมากๆเลยนะครับ พวกคุณมีความหมายกับผมมากจริงๆ และสำหรับคลิปสอนผมอยากจะถามเพื่อนๆกันหน่อยว่าสนใจกันมากน้อยแค่ไหน ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ
เอาเป็นว่าไว้เจอกันนะ